ก็สวัสดีครับพวกผมนะครับ Nell Foot Sell Froy นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับ Xbox นะครับ ครับ เกี่ยวกับวิธีแก้ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วิธีลบเซฟเกมจาก Xbox นะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ผมก็ เพิ่งไปเจอวิธีมานะครับ เพิ่งทำเองเมื่อกี้เลย ก็มีคนดูขอมาครับเขามีชื่อว่ายากุซ่านะครับถ้าผมจำได้นะ คุณยากุซ่าขอมานะครับ โอเคครับ เริ่มอันดับแรกเลยนะครับ เรา อยู่หน้านี้ก่อนนะครับ หน้าแรกครับ เป็นหน้าแบบว่า Xbox Classic <laughs> อยู่หน้านี้ก่อนเลยนะ ถ้าใครแปลง RGH มา ถ้าอยู่หน้า RGH อาจจะงงนะครับ ให้คุณ มาหน้านี้ก่อนนะครับ หน้าเมนูนี้นะครับ หรือถ้าคุณ อยู่ในหน้า RGH อยู่นะครับ ก็ให้กดนี่ฮะ Xbox Home ครับ คุณก็อาจจะกดปุ๊บมันก็มาหน้าเนี้ยปึ๊บให้มาหน้านี้ก่อน สมมติปัญหาว่าอยากลบเซฟเกมก็น่าจะเกิดมาจากปัญหาเซฟเกมเต็มมากอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเซฟเขาเต็มหรือเปล่านะอย่างเงี้ยนะ โอเคครับให้คุณเลื่อนมาที่ setting ครับ แล้วก็ นี่นะ กด system ครับ แล้วก็กด storage นะ นี่ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ ผมก็ไม่เคย ลบเซฟเกมกันนะ เพราะมันก็ ปกติผมก็จะเล่นอย่างเดียวไม่ค่อยลบเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เต็มอะไรนะ นี่นะครับ แล้วคุณก็กดตรง storage ที่คุณเซฟเกมไว้อะ แต่คุณอาจจะมี storage เดียวนะครับ แต่ผมมี2 storage ไง แต่ที่ผมชอบเซฟ ผมจะชอบเซฟตัวเนี้ย Memory Unit นะครับ ก็คือตัวเซฟหลัก กดเข้าไปครับ แล้วคุณก็เข้า Game and App นะครับ นี่นะ มันจะรวมศูนย์ เซฟเกมของคุณไว้เลยนะครับ เกมไหนที่คุณเล่นจบ มันก็เซฟจะใหญ่หน่อยนะครับ อย่าง Far Cry 2เนี่ย ผมเล่นจบไปแล้วนะ ใช้ประมาณ 13 เมกเลยทีเดียว นะ นี่ครับ มีทุกเกมที่คุณเล่นนะ มีแต่เกมที่คุณเล่นนะ ที่เซฟเกมเนี่ย เล่นแล้วเซฟเกมไหนมันที่คุณไม่ค่อยได้เล่นหรือไม่เล่นเลย มันจะไม่ขึ้นนะ โอเคครับ ให้คุณ ผมจะลบอันไหนดีวะ <laughs> ผมลบเกมอันนี้แล้ว ผม รู้สึกว่าเซฟเกมมันไม่มีความหมายผมแล้วเราก็กดอันนี้ กดไปครับ ไม่ใช่ดิ <laughs> เดี๋ยว ให้คุณกด Y นะ กด Y ตามมันบอกนะครับ ถ้าคุณจะลบนะ นี่กด Y กด Y ก่อนนะ โอเคครับ พอคุณกด Y มันก็จะขึ้นเป็นคำสั่งมาครับ มีอยู่ 3 คำสั่งนะครับ คัดลอก ย้ายกับลบนะครับ นี่นะ ถ้าคุณต้องการลบนะ คุณก็กด delete ไปเลยนะปั๊บ แค่นี้ครับ เซฟเกมอันนี้ก็ไม่มากวนใจพื้นที่คุณละ โอเคแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ อยากลบอันไหนก็ลบมันลบหมดก็ได้นะ ถ้ามันลบ <laughs> ถ้ามันลบพื้นที่ก็ลบไปหมดแหละ แต่ผมขอลบอันเดียวกันเพราะว่าเซฟเกม Resident 6 ผมไม่ได้เล่นแล้ว ผมไปเล่นใน PS5 แล้วนะครับ Resident 6 Xbox มันก็เลยไม่ได้เล่นละ ผมจะเก็บเกมที่มันแบบเกมที่มันไม่มีใน PS5 แล้วกันมาเล่นใน Xbox อ่ะโอเคครับก็จบกันคลิปนี้นะไม่ต้องทำยาวมากเพราะว่ามันก็เป็นคลิปที่คุณดูขอมานะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ผมได้เหมือนกัน <laughs> โอเคก็ทำให้ดูแล้วนะครับ คุณยากุซ่านะครับ เดี๋ยว ส่งลิงก์ไปให้แล้วกันนะครับนะ ส่งลิงก์คลิปนี้ไปให้ฮะ ถ้าคุณได้ดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะคอนเทนต์ อะไรไม่รู้ <laughs> คอนเทนต์สั้นๆง่ายๆโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับชอบก็ฝากกด sub กดไลค์แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ